สวัสดีครับวันนี้พามาดูแท่นตัด สิบสี่ นิ้วตัวที่คุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดนะครับในราคาไม่เกิน สองพันสี่ร้อย ตัวนี้เป็นตัวที่ทางเราแนะนำที่สุดแล้วซึ่งคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มยังไงครับเดี๋ยวมาชมกันครับข้อที่หนึ่งครับแท่นตัดตัวนี้นะครับมีกำลังมากกว่าแท่นตัดทั่วๆไปในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับแท่นตัด สิบสี่ นิ้วทั่วๆไปกำลังจะอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน วัตต์แต่ตัวนี้ให้กำลังมาถึง สองพันสองร้อย วัตต์ถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับแท่นตัด สิบสี่ นิ้วในท้องตลาดเลยนะครับตัวนี้นะครับจะให้ใบแถมนะครับมาทั้งหมด สาม ใบนะครับรวมใบที่ติดเครื่องด้วยเป็นใบตัด สิบสี่ นิ้ว STANLEY แท้นะครับซึ่งตัวเนี้ยรวมทั้งหมด สาม ใบนะครับรวมมูลค่าแล้วก็ประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าบาทนะครับตัวเครื่องประกันศูนย์ STANLEY ไทยนะครับสามารถเข้าศูนย์ STANLEY ไทยได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะประกันศูนย์ยาวนานถึง สอง ปีนะครับประกันทุ่นฟิวคอยแล้วก็สวิตช์นะครับซึ่งครอบคลุมในระบบการทำงานเกือบทั้งหมดแล้วนะครับการตัดนะครับสามารถตัดแบบฉากทั่วๆไปนะครับแล้วก็ตัดแบบ สี่สิบห้า องศาได้นะครับโดยมีน็อตล็อกอยู่ สอง จุดนะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับจะปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่สิบห้า
ไม่เป็นไรปรับอาจจะต้อง
องศานะครับส่วนการปลดล็อกนะครับการเปลี่ยนเหล็กนะครับจากเหล็กเล็กไปเหล็กใหญ่ซึ่งแท่นตัดบางรุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะต้องขันนะครับหลายๆรอบนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับตัวนี้ใช้การปลดล็อกที่ตัวแกนหลักนะครับแล้วก็สามารถดึงเลื่อนเดินหน้าถอยหลังมาในระยะที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็กดคันล็อกลงเนี่ยก็สามารถขันเพิ่มความตึงของปากกาที่จับอีกไม่กี่รอบก็แน่นแล้วนะครับซึ่งฟังก์ชันเนี่ยจะสามารถประหยัดเวลาได้มากๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนเหล็กบ่อยๆอย่างเช่นลูกค้าตัดเหล็กหนึ่งนิ้วเปลี่ยนไปตัดสองนิ้วเปลี่ยนไปตัดสี่นิ้วแล้วกลับมาตัดหนึ่งนิ้วใหม่เนี่ยโดยปกติทั่วๆไปจะต้องหมุนเสียเวลามากนะครับช่างส่วนใหญ่จะรำคาญนะครับตัวนี้ก็สามารถปลดคันล็อกนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับสรุปเลยนะครับแท่นตัด
ต้องมันต้องนั่นนะลุง ต้องตึง อาจจะต้อง ต้องมันต้องนั่นนะลุง ต้องตึง
STANLEY SSC สองสอง ตัวนี้จะเป็นแท่นตัดตัวที่คุ้มที่สุดนะครับในราคาประมาณ สองพัน กลางๆนะครับซึ่งได้ใบแถมทั้งหมด สาม ใบนะครับแล้วก็ความแรงเนี่ยแรง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับกำลังได้ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับได้ประกันศูนย์ สอง ปีของ STANLEY นะครับแล้วก็จะเป็นแท่นตัดตัวที่ขายดีที่สุดของเราครับสำหรับลูกค้าที่รับที่โชว์รูมของเราสามารถรับได้เลยนะครับตอนนี้สินค้าเข้าแล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการให้จัดส่งติดต่อ inbox เลยครับเรามีบริการจัดส่งโดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ